อืม House ใช่ไหมเลือกบ้านก่อน ไปครับ Get started now ตื่นเต้นว่ะ แต่ว่ากูเล่นทีไรกูว่าได้ Slytherin ตลอดเลยนะ
อ่า ไม่แบบว่าไอ้นี่แหละภาค
อ๋อ เออ ลืม เดี๋ยวนะ ย้อนย้อนกลับเลยป่ะ
<laughs>
สตรีมเมอร์มือใหม่อ่ะ ขอโทษครับอืมเลือกเมื่อกี้ให้เลือกเลือก river กับ forest ใช่ไหมเลือก river ครับ ต่อมาเป็นอะไรนะ เลือกสัตว์ใช่ไหมมีแมว
ที่สัตว์สามตัว
แมวคางคก แล้วก็นกฮูก เลือกแมวครับ แมวขาวดีกว่าครับ ฝันร้ายอะไรที่แบบทำให้คุณกลัวได้มากที่สุด แน่นอนครับกลัวความสูงก็ต้องเป็นอันนี้เลยหินกระดาษมันดูแบบน่าสนใจ อยากเรียนวิชาอะไร วิชาอะไรศาสตร์ ระหว่างเอ่อเงือกศาสตร์ เซนทอร์ศาสตร์ หมาป่าศาสตร์ แวมไพร์ศาสตร์ กอบลินศาสตร์ โทศาสตร์ แล้วก็ ghost ศาสตร์ เอ้ยผีผีศาสตร์แวมไพร์เดี๋ยววะ เรามันคนเบียวๆอย่างเรา มันก็ต้องแบบ I have died every เกลียดเวลาคนเรียกว่าอะไร ขี้ขลาดครับ ไม่ชอบ รับมือกับอะไรได้ยากที่สุด คือตอนนี้รู้สึกว่าความหิวรับมือยากสุด เพราะว่า
มันดึกแล้ว
มัน ถ้าเราเหงา เราเข้า Discord เรามีเพื่อนละ ถ้าเราเบื่อ เราเล่นเกมเราหายเบื่อละ แต่ถ้าเราหิวเนี่ย เราสั่งข้าวมันไม่ได้ทันทีเว้ย Hunger ความหิว รับมือยากที่สุด Left or right I always right Sorting Hat is ready to make its decision กูจะได้อยู่ Slytherin เหมือนเดิมหรือเปล่า ไปครับ ไม่เอา Slytherin ไม่เอา Slytherin ไม่เอา Slytherin อยู่แล้วฮัฟเฟิลพัฟหรอ ไม่ ไม่เอาได้ไหมอ่ะ ไม่ ไม่เอาฮัฟเฟิลพัฟได้ไหม แล้วถ้าเข้าเกมไปอ่ะกูเปลี่ยนได้ปะบน Slytherin แล้วปะ <laughs> ไม่อยากอยู่ฮัฟเฟิลพัฟอ่ะ
มัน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 เป็นหมวกไอ้นี่ไม่ใช่เหรอหมวกกษัตริย์ไม่ใช่เหรอ
ไม่เพราะว่ากู กูไปพูดว่ากูไม่อยาก กูไม่อยากถูกมองว่าขี้ขลาดว่ะ กูเลยได้อยู่ฮัฟเฟิลพัฟชัวร์เลย
มันมันต้องเป็นกริฟฟินดอร์ไม่ใช่เหรอถ้า
ฮัฟเฟิลพัฟมักจะถูกมองว่าไม่สู้คน ต่อไปครับพาโทนัส เริ่มเลย นึกถึงความทรงจำที่มีความสุขไม่ได้หมาป่าเดียวดายอย่างเรานึกถึงอะไรที่มีความสุขไม่ได้จริงๆ ดวงอาทิตย์ สายลม สายฝนอ้าวอ๋อต้องตอบ อ่าไม่ไม่เวลาให้กูแปลซะด้วยทำไม Dream Expecto Patronum ม้าเหรอ mare mare คือม้าม้าตัวเมียเหรอ โอเค หมายสิทธิ์ครับคุณโอลิเวนเดอร์คุณช่วยผมด้วย มั่นใจไปเลย brown even จินตนาการสำคัญกับความรู้ประสาทดิ atmosphere height สองอันเนี้ยเอาอะไรดีวะอันนี้มันดูแบบไม่ต้องทำอะไรได้อะ โอเค คัมภีร์ครับ จัดมาครับคุณโอลิเวนเดอร์
ที่ชอบ
ไม้ spruce แกนกลางขนยูนิคอร์น ยาวสิบสี่นิ้วครึ่งหักได้แต่ไม่งอครับไม้นี้โอเคครับครบแล้ว สุดยอดเจอกันในเกม Newt Scamander น่าสนใจเนาะบุคลิกภาพแบบนี้ Professor
เคเดนละเคเดนละ เคเดนละ
Match found.
เดี๋ยวนะกูลองล็อกล็อกอินอีก ไอ ดีหนึ่ง
ไม่ยอมรับชะตากรรม
วันนั้นกูจะใส่แบบ
ในทาง
ผ้าคลุมแบบ Slytherin เล่นเลย นี่กูมีผ้าคลุม Slytherin เว้ยนี่ไง ไอดีเก่ากูเป็น Slytherin นี่ทุกคนเห็นไหม Slytherin
เดนต้นซะด้วย
พ่อฉันต้องรู้เรื่องนี้แน่ไป สายเคลียร์
Spike down B.
ขอโทษ
แปลก
จอหลังกูดับ
ตัวนึงตัวนึงตัวนึง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงที่กูปิง
ตัวนึงตัวนึง
เชี่ยเยอะมากฝั่งฝั่งไฟเยอะมาก
ดูผ่านดูผ่านตรงนี้อยู่
ซีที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 
One enemy remaining.
ฝั่งฝั่งฝั่งบีมีสองคน
จี
ได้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 กูอยู่กูอยู่
วัด
Last player standing.
โอ้โห
โอ้กูมองไม่เห็นเลยอ่ะ จอจอกูดับ
เอาชัวร์ป่ะไอเด็ก Slytherin คนนี้ เป็น Slytherin นะครับแล้วก็ เป็นพาโทนัสไม้อะไร
วิ่งเอวิ่งเอ
โอ้ my god
โอ้
พวกมึงทันหรือเปล่า
เนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ๆซ้ายมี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 
อยู่ตรงนั้นตรงนั้น
ดิ้งสวะ
One enemy remaining.
แฟงแฟงลองมิด
ดูข้างบนให้กูดูข้างบนให้ใครอยู่หัวกูวะ
ระยะทางมันเดินมาสกินได้นะ
โอเค
Should have run.
วางทีหลังก็ได้จะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์
เจเดเอา เอาเอาเอา
I'll find you. Get back.
เก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบเลยนะ
My ult's not ready.
เออแบ็คไซด์
เอาเอา
Spike down A.
ข้างหลังกูข้างหลังกูแตก
Last player standing.
เฮ้ย
ใช่ใช่
ไกลมากโมเมนต์
Return to dust.
เพราะว่ายี่สิบหกวินเบิล
เพราะว่าลบสิบสี่
สี่สิบ
เอ๊ะ
เฮ้ย
One enemy remaining.
เอ็นยูโบร
สี่นัด
มันเหลือแค่นัดอีกสามนัดพี่
ด้านดี
เรียบร้อย
สรุปแม่งอยู่ซ้าย
เสียใจเลยอ่ะ
กูว่าแล้วเอ้ย
โอ้
โอ้
จริงด้วย
กูว่าแล้วมันต้องอยู่ซ้าย
This is what I trained
ไม่หรือมันอ้อมขึ้นทำไมบนมา
มันไอ้ไม้มันขึ้นปลอมใช่ไหมไอ้เคเบิลมันขึ้นจริงไง
When you turn it on, turn it on. Great work.
คิเช่นแตกออเรนแตกเล่นไปเล่นเมนให้หมดเลยพวกมึงอ่ะถอยไปเมนถอยไปเมนอยู่ยาก
มีตัวนึงพี่
อุ้ย
โอ้ เจ็ดอยู่เอเจ็ดอยู่บีเมนเจ็ดอยู่บีเมน
บีเมน
ได้
เอ่อเห็นไวเปอร์ปะ
โอ้
ไปไหนมี
ไอ้คลาสสิกอยู่เลยอ่ะไอ้เหี้ยรออยู่เนี่ย
One enemy remaining.
Last scene B main
เสียปืน
โอเบน
ทำเรื่องกูละ
Last player standing.
B B yellow B yellow
Yellow
Yellow yellow yellow
thirty seconds left.
อ่าฮะ
สิบสองวิ
โนตัม
Ten seconds left. We found one.
แอเรียสกู
ไม่ทันละ
เย้
ก่อนเลย
อุ้ยเอเอมีมีมีตัวนึงมีตัวนึงเข้าไปแล้วมั้ง
เชมเบอร์เบลเจ็ตอยู่นี่แดด
Find you.
ไปปาง
ซีมีสิทธิ์โดนเราพี่ลองลองฮิตดู
ใกล้
กี่ตัว
Bring them down.
ข้างหน้ากล้อง
อุ้ยร้อยสี่สิบแปด
โอ้ my god เออข้างหน้าขวามึงเจ๋งสวย
อุ้ยตรงเจนตรงเจนเบสตรงเจน
ขอจากกูละไอ้เบส
Last player
ไอเบสโดนสโมกมือ
เรียบร้อย
Go
One enemy remaining.
No info
Spike down A.
ไม่เห็นเลย
โอ้โหร้อยสิบเอ็ด
เสียดายว่ะอุ้ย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 
เดี๋ยวนะแบบว่าหางงูตีวะเอ๊ะเอางบ
Get out of my way.
ออกมาออกมา
Mark two.
หายเด่น
ปืนกูเหี้ย
เจ๊เจ๊
ได้ปืนเจ็ดโอ้มันใช้มีดด้วย
ใช้มีด
Spike planted.
ปากกามีปืนมั้ย ไม้เลี้ยงข้างในไม้น่ะ
เจตัวนึงเจตัวนึง
เฮ้ย
เจตัวนึงเจตัวนึง
ซอยซอยนี่นะ
โอ้
โอ้โหเบลเบลเจเบลเจ
ข้างหน้าซ้าย
Last player standing.
อ่าโซว่า
ตอนนี้สองสาม สี่
Mark two. Bring them down.
กูตรงบนเมนอะโอ้ย
Bring them down. Blocking sight.
เอ่อโซว่าอยู่อยู่ข้างหน้ามึงต้อง
โอ้โหกูวิบไอ้เชี่ย
เดินข้างบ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 น
ได้ยิงไม่ได้แล้ว
เนสตัวเบลตัว
อยู่บ้านเลยข้างนอกสองข้างนอกข้างนอกหมดเลยข้างนอกหมดเลย
ตรงนี้ตรงนี้
อาจจะ
ซ้ายขวาอย่างละตัว
ใช่ใช่ใช่จบ A แน่เลยปะ
One enemy remaining.
วางบี
บีแพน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 บีเขาได้แล้ว
Spike planted.
โอ้ยแล้วมันออกเป็นคลาสสิก
จีบีลูกชิ้น
รู้ตำแหน่งปะ
ดูรู้รู้อยู่
ฝั่งเมนฝั่งเมนฝั่ง
ฝั่งฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ย
ฝั่งซ้าย
เอาชัวร์ป่ะถ้าเอาชัวร์วันติ
เว้ย
ไม่ต้องเลย
I'll find you.
เออซ้ายซ้าย
Player standing.
ไปข้างบนไปนะ
ดักหลังมันดักหลังจะเล่นข้างหน้า
ดิ้ง ดิ้งดิ้งดิ้งมันก็ดิ้งกูอะ
คลาสสิกแม่ง
เอาจริงนะ
เฮียเจ็ดแม่งเจ็ดแม่งคือออฟเลยว่ะระวัง
ไม่มา
วันวันที่ยี่สิบห้ากันยาครับ
แต่มิดมิดมีตัวดักตัวดึงตลอดนะระวัง
ยี่สิบห้าป่ะวัน
ไม่มีคน
คอนข้ามไป
เซเอเซเอเอเอเร็วมาก
I'll find you.
รีเช็คได้
ข้างบนข้างบนข้างบนโดนกัด
Bring them down.
เอาเอาเอา
เลน่าดีฟอลต์ตาย
แพนยังอ่ะ
สุดท้ายเบลเบลสุดท้ายเบลยังไม่แพ้
ยังไม่แพ้
สุดท้ายเบล
ว้าวสวยครับ
Defenders win.
Easy ยังไงก็ win
เสียดายสแกนเจอข้างบนไม่ยิงสแปมอ๋อข้างบนไม่มีใครอยู่ครับเอ๊ะหรือมันยิงสวนไม่ได้